สาเหตุที่แนะนำให้ถอดมอเตอร์มาเรียบร้อยแล้วครับ พวกคลิกพวกสกูปปี้หรือว่าหลายๆยี่ห้อก็ได้ครับ หากถอดมาแล้ว ทำไมในคลิปถึงแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งนี่ครับดูนะ ของใหม่อ่ะ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึงห้าร้อยบาทบางรุ่นนะครับ ยกลูกสบายใจกว่าเยอะ และไม่ต้องมาเสียเวลาเสียอารมณ์มา ถอดซ้ำงานตั้งสองสามรอบนะครับ ผมเคยเจอมาแล้ว ตอนนั้นทำสกูปปี้ เสียเวลามากถอดตั้งสองรอบสามรอบสุดท้ายยกลูกใหม่ใส่จบ ดูนะครับ ตรงนี้ พวกทุ่นพวกหน้าสัมผัสเอ่อพวกเนี้ย มันเสียแล้วมันสึกนะครับเนี่ยดูตรงนี้กินจนหมด ฝั่งนี้เหลือหน่อยหนึ่งตรงนี้ไม่เหลือไม่เหลือแปรงถ่านเลย ก็ ดูเฟืองนี้เฟืองตัวนี้ก็เสียนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เฟืองตรงนี้อ่ะเฟืองขับ ทุ่นเสียหมดละเห็นไหมครับ เลยย้ำให้ว่าเปลี่ยนไปเลย แต่สำหรับบางคนนะครับที่เขา ไม่ใช่งานซ่อมส่งลูกค้าหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ตามสะดวกจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือจะเอาทุ่นอันนี้มาลองอันอื่นมาลองเปลี่ยนก็ได้เวลาว่างเยอะอะไรเงี้ยครับ ไม่กลัวเสียเวลาไม่กลัวเสียลูกค้าอะไรเงี้ยครับ ก็ตามสบายเลยครับ แต่สำหรับ งานลูกค้างานส่งนะครับ หลังจากคันนั้นมา ผมเปลี่ยนอย่างเดียวครับ เปลี่ยนยกลูก ลูกของเทียมนี่แหละ ไม่กี่บาท ไม่ถึงห้าร้อยด้วย ก็เลยเอามาฝากกันแค่นี้นะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ